สวัสดีครับ พบกับผม FM Movie วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Black Mirror ซีซั่น1 EP 1 ตอน The National Anthem เริ่มต้นด้วยตอนแรกของซีรีส์ชุดนี้ การว่าด้วยสถานการณ์ที่ดูสมจริงกับการใช้สื่อออนไลน์ในการบอกกล่าวเกี่ยวกับการจับตัวประกัน ให้นายกรัฐมนตรีต้องทำตามคำเรียกร้องจากผู้ที่จับกุมตัวไป และเหยื่อก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเชื้อพระวงศ์คนหนึ่ง นี่เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ และสำคัญในการหาหนทางช่วยเหลือเจ้าหญิงจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เรื่องราวเกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ เริ่มต้นด้วยนายกรัฐมนตรีได้รับแจ้งว่าเจ้าหญิงแห่งพระราชวงศ์อังกฤษถูกลักพาตัวไป ผู้ร้ายได้ส่งภาพวิดีโอเจ้าหญิงถูกมัดมาให้ โดยเงื่อนไขการปล่อยตัวมีเพียงนายกเท่านั้นที่จะทำได้ กล่าวว่าคือให้นายกต้องกระทำบางอย่าง แล้วถ่ายทอดสดออกไปทั่วโลก หากถึงเวลาแล้วไม่ทำตามจะฆ่าเจ้าหญิงในทันที เมื่อนายกได้ยินเนี่ยถึงกับหน้าซีดทันที เนื่องจากมันเป็นเงื่อนไขที่วิปริตและน่ากระอักกระอ่วน แถมยังเสื่อมเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในแง่หนึ่งอีกด้วย ทางรัฐบาลจึงพยายามหาทางแก้ไข ทั้งโดยการหาตัวคนร้ายและหาทางออกอื่น เพื่อไม่ให้ประชาชนทั่วโลกเห็นภาพนายกรัฐมนตรีของประเทศต้องทำเรื่องน่าอับอาย โดยคอนเซปต์ของซีรีส์นี้ จะเป็นการเผยแพร่ด้านมืดของมนุษย์และเทคโนโลยี ซึ่งจะเป็นเหมือนหนังสั้นเล่าจบแบบในตอนเดียว ไม่เชื่อมโยงกับตอนอื่นๆ โดยเรื่องเนี่ยจะเล่าเรื่องเจ้าหญิงถูกลักพาตัวไป แล้วถูกผู้ก่อการร้ายอัปโหลดลง YouTube เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีถ่ายทอดสด โดยให้ตัวเขาเนี่ยมีเซ็กกับหมู ไม่อย่างนั้นเจ้าหญิงจะต้องถูกฆ่าตาย Nation Anthem เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์และติดตามทั้งช่องของผม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปกันด้วยนะครับ